สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกถึงประสบการณ์ตรงที่เอ่อน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ
ครับผม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับสิ่งที่บางทีเราก็อธิบายไม่ได้นะคะ จากบันทึกส่วนตัวเลย ของคนที่เขาเล่าว่าเคยเจอวัตถุบินลึกลับ หรือว่า UFO
อืม
หรืออาจจะอาจจะไปถึงขั้นเจอสิ่งที่คล้ายๆ สิ่งมีชีวิตนอกโลกเลยก็ได้ค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ข้อมูลที่เรามีนี่คือเป็นคำบอกเล่าโดยตรงเลยนะคะ มีทั้งเรื่องที่แบบเพิ่งเกิดไม่นานไม่กี่ปีมานี้เอง
ครับ
กับเรื่องที่แบบฝังใจมาตั้งแต่เด็กๆเลยก็มี
อืม
เราจะมาลองแกะรอยดูรายละเอียดกันว่า คนที่เขาเจออะไรแบบนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไง เห็นอะไรกันแน่
ใช่เลยครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมากในเรื่องเล่าทำนองนี้ ผมว่าคือรายละเอียดที่ผู้เล่ามักจะจำได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ทั้งลักษณะของสิ่งที่เห็น เสียง การเคลื่อนไหว หรือแม้แต่เอ่ออารมณ์ความรู้สึกของตัวเองตอนนั้น
อืม ใช่ใช่
ซึ่งมันมักจะปนปนกันไปนะระหว่างความประหลาดใจ ความกลัว หรือแบบความพยายามจะหาเหตุผลมาอธิบายให้ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่
ค่ะ จริงด้วยค่ะ เอาล่ะ มาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะคะ เกิดที่เชียงใหม่เมื่อสัก เจ็ดแปด ปีก่อน ตอนนั้นก็ดึกแล้วตีหนึ่งกว่าๆผู้เล่าเขารู้สึกเหมือนบ้านสั่นๆนะคะ
ครับผม
คล้ายๆมีรถมาทำถนนแถวนั้น
อืม
พอลองออกไปดูเท่านั้นล่ะค่ะ เอ่อ เจอวัตถุทรงกลมๆ ขนาดก็ประมาณตึกแถวสองคูหาได้ไหมคะ
ครับ ใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ลอยนิ่ง ๆ อยู่เหนือพื้นไม่สูงมาก สูงประมาณยอดเสาไฟฟ้าสองต้นต่อกันได้ค่ะ
ครับ จุดที่น่าสังเกตในเรื่องนี้คือคำบรรยายลักษณะทางกายภาพเนาะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามีแสงเรืองๆสลัวๆรอบๆวัตถุนั้น
อืม
แล้วก็มีลำแสงเล็กๆ ส่องลงมาเป็นจุดๆ จากข้างใต้
มีเสียงด้วยไหมคะ
มีครับ มีเสียงหึ่งหึ่งเบาๆ แต่ที่รู้สึกได้ชัดคือแรงสั่นสะเทือน
โห
แล้วที่สำคัญคือ เขาบอกว่ามันลอยช้าๆนะครับ ไม่ได้เคลื่อนที่เร็วปรุดปราหรือซิกแซกเหมือนที่เราเห็นในหนังกันเลย
อ๋อ ลอยช้าๆ แล้วเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ตาฝาดไปเองใช่ไหมคะ เขาก็รีบวิ่งไปปลุกแฟนมาดูด้วยกันเลย
ครับผม
แฟนพอเห็นปุ๊บก็อุทานออกมาคำเดียวเลยว่า UFO
โอ้โห แสดงว่าเห็นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือเห็นเหมือนกันเป๊ะ ทั้งคู่ก็เห็นมันลอยไปตรงๆ ในแนวระนาบ แล้วค่อยๆ เชิดหัวขึ้น
อืมหืม
แล้วก็หายไปในหมู่เมฆ ใช้เวลาทั้งหมดแค่แป๊บเดียวเองค่ะ ประมาณ สามสิบ วินาที
สามสิบวิเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่เหตุการณ์นี้ก็แบบทำให้ผู้เล่าเชื่อเรื่อง UFO ไปเลย เพราะมีพยานเห็นด้วยกันกับตา
อือหือ มันก็ชัดเจนสำหรับเขาเนาะ มีคนเห็นด้วย
ใช่ค่ะ โหฟังดูน่าตื่นเต้นจริง ๆ นะคะ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งคล้าย ๆ กันเลย เกิดตอนดึก ๆ เหมือนกันตีสองตีสาม
ครับ
ผู้เล่าขึ้นไปดูดาวบนดาดฟ้ากับหลานชาย แล้วก็เจอเขากับวัตถุบินได้ทรงกลมๆอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่คราวนี้มีวงกลมเล็กๆสามวงอยู่ข้างใต้ แล้วก็มีไฟสามสี แดงฟ้าเขียว สว่างวาบเลย
อืม ลักษณะต่างไปนิดหน่อย ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นอะไรครับ
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเครื่องบิน แต่พอดูดีๆ เอ๊ะ มันไม่มีปีก
อ๋อครับ ไม่มีปีก
แล้วที่ต่างจากเคสแรกเลยนะคะ คือมีปฏิกิริยาโต้ตอบด้วย
โต้ตอบยังไงครับ
คือผู้เล่าเล่าว่าเขาตะโกนท้าทายออกไป
ฮะ ตะโกนท้าทาย
ใช่ค่ะ แล้ววัตถุนั้นก็เคลื่อนเข้ามาใกล้เลย จนทั้งคู่ตกใจต้องรีบวิ่งหาที่หลบกันใหญ่
โห อันนี้น่ากลัวนะ
น่ากลัวมากค่ะ แล้วเรื่องนี้มันพีคตรงที่เขาอยากยืนยันว่าไม่ได้ฝันไปแน่ ๆ ให้หลานตบหน้าตัวเองเลยค่ะ
จริงเหรอครับ
ให้หลานตบหน้าเลยเพื่อพิสูจน์ว่านี่เรื่องจริงไม่ได้ฝัน
ใช่ค่ะ โห แสดงว่ามันคงเป็นประสบการณ์ที่รุนแรงมากจริง ๆ นะครับเนี่ย เหลือเชื่อเลย และมีอีกเรื่องใช่ไหมครับ ที่เป็นความทรงจำตอนเด็ก
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจไปอีกแบบ เพราะเป็นความทรงจำวัยเด็กเลย ตอนนั้นผู้เล่าอายุแค่เราๆห้าขวบเองค่ะ
ๆ ครับห้าขวบ
ตื่นมากลางดึกแล้วเห็นอะไรบางอย่าง ยืนอยู่ตรงประตูเลื่อนกระจกใส
ไม่ใช่วัตถุบินแล้วสิครับคราวนี้
ไม่ใช่ค่ะ คราวนี้เป็นสิ่งที่ดูคล้ายมนุษย์ต่างดาวอย่างที่เราเห็นเห็นในหนังในภาพจำเลยค่ะ
ลักษณะเป็นยังไงครับที่เขาเล่า
เขาบอกว่าตัวสีเขียวเข้มๆ ตาสีดำสนิท กลมโตเลย ไม่มีจมูก ปากเล็กๆ
อือฮึ
แล้วก็นิ้วมี สาม นิ้ว สูงประมาณ ร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบ เซน
ครับ เหมือนในหนังเลยนะ
ใช่ค่ะ เหมือนมาก ประสบการณ์ครั้งนั้นคือสร้างความกลัวฝังใจให้ผู้เล่ามาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะครับ โดยเฉพาะสำหรับเด็กห้าขวบ
ค่ะ ฟังดูแล้วแต่ละเรื่องนี่มีรายละเอียดที่แบบน่าทึ่งนะคะ ทั้งสิ่งที่เห็นทั้งความรู้สึกของผู้เล่าเองด้วย
ใช่ครับ
อย่างเรื่องที่เชียงใหม่กับเรื่องบนดาดฟ้า ก็เห็นเป็นวัตถุคล้ายๆกัน แต่ลักษณะรายละเอียดกับการเคลื่อนไหวก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวเนาะ
อือฮึไม่เหมือนกันเป๊ก
ส่วนเรื่องตอนเด็กนี่ก็เป็นอีกแบบไปเลย คนละแนวเลย
นั่นคือประเด็นที่น่าสนใจครับ คือแม้ว่าจะเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคล ที่เราก็เอ่อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ยากเนอะ
ค่ะ
จะผ่านไปนานแล้วก็ตาม
โดยเฉพาะเคสเด็ก ห้า ขวบนะคะ ปกติความทรงจำวัยนั้นน่าจะเลือนๆไปแล้ว
ใช่ครับ แต่เหตุการณ์ที่มันกระทบใจแรงๆเนี่ย ก็อาจจะฝังแน่นได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันพอจะบอกอะไรเราได้บ้างคะ มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ความเข้าใจผิด ภาพหลอน หรือว่า หรือมันมีอะไรมากกว่านั้นจริง
นั่นสิครับ คือคำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าถ้าเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้มันไม่ใช่แค่เรื่องแต่งหรือความเข้าใจผิด
ๆ ค่ะ
แต่เป็นเรื่องจริงขึ้นมาล่ะ มันจะส่งผลกระทบต่อความเข้าใจที่เรามีต่อจักรวาลยังไง
อืม
แล้วก็ตำแหน่งแห่งที่ของพวกเราของมนุษยชาติในภาพรวมที่มันใหญ่กว่านี้ยังไงบ้าง
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ
ครับ นี่เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าเก็บไปครุ่นคิดกันต่อนะครับ หลังจากที่เราได้ฟังประสบการณ์เหล่านี้กันไปแล้วครับ